ชาวเน็ตลั่นอะไรอีกเมื่อเจ๊มอยร้อยแปดโพสต์ข้อความแบบนี้โพสต์ประโยคเด็ดทำชาวเน็ตหูผึ่งอยากรู้มาตลอดว่า เอ๊ะ หมายถึงใครเอ่ย อย่างเพจ เฟซบุ๊ก เจ๊มอยร้อยแปด ที่ล่าสุดได้โพสต์ข้อความผ่านเพจไว้ว่า ถ้าคิดจะโกหกสื่อต้องคิดดีแล้วนะว่าจะไม่โป๊ะ ให้คนมาตามด่าทีหลัง ฝากไว้ให้คิดด้วยรัก แฮชแท็ก อีพิมเมียผู้ทั้งวงการ ทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะ ทั้งบอกว่าอะไรอีก นานไงกรูบอกให้เงียบๆ ผู้ใดอีกไผอีก บอกข่อยนำข่อยอยากเสือก สงสารนางขออย่าให้จริง ขอกระชับกว่านี้อีเจ๊มีอักษรย่อหรือชื่อตรงๆไหม ใครอีก มารอบนี้หัวจิปวด รอนางมาแถลงข่าวดีกว่าค่ะ ใครหนอบุญไม่ถึงจริงๆ